สวัสดีครับนี่มาเจอกับ รายการ MC คนละเกมนิวนะครับ นี่ก็มา Facebook กันเลยนะครับ เกมนี้ PLUMET อะไรไม่รู้เนี่ยนะครับ ก็ เราก็จะมาลองเล่นกันนะครับ กับนี่นะครับ ชื่อเฟซผม นี่นะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับ นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เปิดเสียงให้ฟังนิดนึง ดังเกินไปแล้ว เดี๋ยวว่ามันต้องไปตีกับเสียงนี้แน่นอน เบาๆนะโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอ้ ผมก็เล่น Facebook มาหลายปีแล้วนะครับ มีผู้ติดต่อไม่มากนะครับ นี่ครับ
ขอยังไม่พูดตอนนี้นะคุณดวง
เอาไม่ได้แชท นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปนอนพักต่อ
โอเคมาแล้ว เบาได้ไหมเนี่ย แคปมาเลย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เอ้ยเลยโอ้โอ้ โอ้ฟังไว้เรื่อยๆ แค่นี้ก็พอแล้ว งอ งอ เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ โอ้ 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 ครับไม่ต้องมาด่าผมแข่งนะไม่เอานะครับ เอ้ยเสียงแม่งดังว่ะรำคาญ เฮ้ยจะตายอ๋อ เฮ้ย โอเคยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยเลยละเลยละเลยละ เลยละพี่เลยละครับ เฮ้ย เลยครับอ๋อ นะครับมันก็ชิวๆเราเล่นไปเพื่อความสนุกไม่เล่นไปเครียดไม่เอาครับ ยอ โอ้ level up เย่ โอ้ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเริ่มเร็วแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เลย โอ้โอ้นะครับก็เป็นเกมแนวมันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มันอยู่นะครับผมก็ชอบนะครับ โอ้เย่ level up อีกแล้ว กระดูกเหรอครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
พูดง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ ครับ โอ้โชว์แล้วโชว์ทุกคน โชว์ให้โลกรู้ ว่ามันเร็วมาก โอ้ย เดี๋ยวต่อไปผมจะมารีวิวไหมครับกัน โอ้ย ยังรอดนะครับ โอ้เกือบตาย โอ้ยจ่อ โอ้เพลงวันนะโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยย้อย จะตาย โอ้โอ้ โอ้ย ผมรู้นะว่าทุกคนเคยผ่านกับผมมาก่อนแล้ว ตาย ก็เก็บคลิปแล้วครับ